นี่ โอเค ครับผมก็สวัสดีในยามเย็นนะผมใส่กับเหล็กเหมือนเดิมนะผม <laughs> แบกใส่กันน้องเนี่ยไอ้นี่ลองๆเขาเกี่ยวข้าวไปแล้วนะผมเนี่ยตามชายๆนะฮะเนี่ย ไป ลุ้นกันนะครับผม <laughs> มีรอยหนุ่มพุกคุยด้วยนะผม นี่เลยทีเด็ดเลยครับผม เดี๋ยวรู้กันครับผม <laughs> มีตัวหรือเปล่า <laughs> โน่นมีบ่วงด้วยนะครับผม ไปเดินใส่หนูท้องขาวนะผม กับเหล็กน่าจะพอแล้วครับผม ใส่ไป10หลังนะ บ้านรู้ออกฝั่งนี้ป่ะ รู้ออกนี่ครับผม ครับผมก็สวัสดีนะครับผมยามค่ำคืนโอ้ให้น้องเอารถไปจอดดู ขอกล้วยเดี๋ยวพาเดิน ดูสวนไปเลยนะผม โอ้โหลืมเอาน้ำหอมมาจบเลยผม <laughs> โอ้ เสียเหลี่ยมเลย นี่ ไม่มีน้ำหอมฉีดจบเลย <laughs> ดักกันเล่นๆเนี่ยผมในตอนเย็น ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่านะผม อย่างแล้วผม กับเหล็ก 6-7 หลังแล้วผม 7-8 หลัง กับเหล็กกระบองกัน10 กว่าคันนะผม เฮ้ย อ๋อไม่ใช่เราดักตรงนี้ครับผม โอ้โหนี่กันหลุดอีกแล้ว ฟาดไม่อยู่ อะไรวะเฮ้ย เอานี่กันลั่นนะผมนี่ โอ้โหติดขนนะผม ติดแต่ขน เห็นไหมผมขนนวลๆนะฮะ เนี่ย ตรงเลยไฟไปหน่อยนะครับผม นี่ โอ้โหจะได้สักตัวก็ไม่ได้นะครับผม นะฮะ นี่ ตรงปลายนิ้วนะ เห็นขนนวลๆนะครับผม <laughs> หลุดผมไว้เดี๋ยวมัดใหม่ <laughs> เขาเกี่ยวเข้ากับแหวกใส่เลยนะผม <laughs> โอเคก็เดี๋ยวใส่ใหม่ครับผมก็ ทุ่งเดิมนี่แหละครับผมที่ว่าเคยดักนะครับผม <laughs> ดักวันนั้นนะฮะ โอ้ยหรือมันจะเลยกลับนะผม นี่หลัง เงียบนะครับผม <laughs> แบกใส่เลย <laughs> สายยาเลยครับ เงียบเลยคืนนี้ จะได้สักตัวปะเนาะได้แกงได้กินหรือเปล่า เดี๋ยวมาลุ้นกันนะผม <laughs> น้องเดินมาเป็นไงสักตัวเปล่า ฮะ ได้3ตัวเหรอ เฮ้ยน้องได้3ตัวแล้วผม <laughs> ได้กินเลยผมติดบ่วงติดบ่วง บ่วงได้กินเนี่ยผม เอ้านี่บาสนี่ตัว นี่ มาติดว่ะ นี่กี่ตัวกี่ตัว
ได้สามแล้วผม
นี่น้องมาแล้วผม อ๋อ
ไหนอะ
สามหนังไง
สาม
นี่ตัวนี้ เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ นี่ติดตัวนี้
อืม
นี่ได้3ตัวครับผมกับเหล็กลั่นไฟฟ้าไว้2ว่ะ
ได้ไหมให้ตัวไหม
เด็กตัวเลยนี่ครับผม นี่นะครับผม
ไซส์เดียวกันเลยวะ
นี่ตัวไปเดี๋ยวจัดการกันนะครับผม ไหนบ้านจัดการไหนบ้านโชว์ผลงานปลดหนูหน่อยดิ เก็บมา3หลังแล้วนะผมไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่าเช้านี้ <laughs> ใส่กันมัวตัวไปหมดนะครับผมแบกใส่แบกใส่ นี่ดูคันตรงรูตรงนี้นะผม รูอย่างสวยเลยผมไม่ออกนะผมนนบ่วงไม่กระดิกเลยครับผม เอาบ่วงสลักไว้นะครับผม เงียบเฉยเลยครับผม เป็นไปได้ไง เดี๋ยวขอเก็บก่อนนะครับผม ผมไม่ออกเลยผม6หลังแล้วผมยังฟาวอยู่ ไป ตรงนี้ใส่จำไม่ได้แล้วตรงไหนมันก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะผม แข่งกิ๊กครับผม นี่เรียบร้อย1ตัว อ้าวนี่ไงได้1แต้มครับผมนี่ โอเค เฮ้ สาวขึ้นมาดู ถูกนะครับผม <laughs> แต้มแรกมาแล้วครับผม ดำปีเลย กำลังสวยๆผมนี่ <laughs> ไป โอเคครับผมสัก2ตัวก็พอแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวไปคิดเมนูทำกินกันนะครับผมทำอะไรกินดีได้5ตัว6ตัว7ตัว6 7 7ตัวผมเช้าได้ตัว คืนนี้4 6ตัวนะผม ไป แล้วผมก็สรุปผลงานเช้านะผมรวมเมื่อคืนด้วยเช้าได้ตัวเดียว เช้าติดหนูพุกตัวเดียวนะผมเมื่อคืนได้6ตัวนะผม นี่ครับ โอเคเดี๋ยวทำหนูจะทำเมนูอะไรกินก็วานไปนะผม นี่นะผลงานเมื่อคืนนี้ ทำลอกหนัง ไอ้หนูพุกตัวขาวเดี๋ยวไปทอดให้ลูกสาวกินนะผมนี่เดี๋ยวผัดหนูต้องขาวนี่ ดูคนย่างซะก่อนนะผม <laughs> เนี่ยตั้งแต่ทาสีด้วยทาสีพงทาสีบ่วงแล้วเนี่ย <laughs> จันตัก นี่ ยังไงผมย่างหนูเดี๋ยวสับนะผมผัด ผมบอกแล้วว่าถ่านแรงนะผมเจ้าของโรงงานถ่านนั่นเนี่ย <laughs> ก็หลังจากที่หามานะผมเชฟศักดิ์ได้ เอ้ยคุณชัยวัฒน์เรียกผิดนะผม <laughs> อันนี้เปลี่ยนชื่อแล้วผมเป็นคุณชัยวัฒน์นะผมเนี่ยดูคุณชัยวัฒน์สับหนูนะผมนี่เนียนกริบนะผมเนี่ย นี่ สับให้ละเอียดปนๆนะครับผมนี่ นี่นะครับผม เชฟสักกระทะรั่ว <laughs> ไปเดี๋ยวบ้านคั่วพริกก่อนนะครับผม นี่ ทีเด็ดของทางร้านนะครับผมนี่ <laughs> เครื่องเทศนะครับผมหลายคนก็ถามมันมีอะไรบ้างนะครับผมเอา <laughs> นี่อันเนี้ย ลูกกระวานนะครับผม เรียกถูกป่ะผมไม่รู้จำไม่ได้แล้วเนี่ยอันนี้ลูกกระวานนะครับผมเนี่ยแล้วก็นี่ ลูกผักชีพริกไทยดำ ดอกจัน นี่นะครับผม นี่แล้วก็ลูกจันนะครับผม มันเป็นเสี้ยวผมช่วงนี้มันแพงโลหลายพันนะครับผมเนี่ยทำมาเล่นไปในตัวเนี่ย <laughs> นี่ฮะมาจากดอกนี่นะครับผมเนี่ยแล้วมันจะกลายมาเป็นลูกตัวนี้นี่มันจะเป็นหอม โอเคนะผมหลายๆท่านที่ถามกันมานะผม
ตอนนี้ก็
นี่นะผม ใส่เกลือ แล้วก็ตามไปตัวนี้ให้ป่นแล้วก็เดี๋ยวไปคั่ว พริกหอมกระเทียมกันนะครับผมเดี๋ยวค่อยๆดูไปนะผมขั้นตอนอ๋อนี่เหลืองๆได้ที่กลิ่นหอมแล้วก็ใส่พริกไปนะผม เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่ปากแล้วแต่ลิ้นนะครับผม นี่ใส่ไป นี่ครับผมแล้วก็คั่วๆแล้วก็ตำผัดเผ็ดเลยนะครับผม ลุย นี่เสร็จแล้วก็ตำนะผม ขั้นตอนตำพริกไม่ต้องดูผมนาน <laughs> กว่าจะป่น นี่เครื่องเทศเริ่มขึ้นมาแล้วผมตามพวกไปให้มันป่นนะผม แล้วก็ผัด เดี๋ยวเราจะใส่ใบยี่หร่านะผมนี่ <laughs> นี่เครื่องปรุงน้ำปลาชูรสรสดีนะผมนี่3อย่างมันผัดพริกแล้ว
ที่หลายอยู่ข้างครัวเลย
ปลาชูรสโอ้โหเดี๋ยวใส่น้ำปลาหนักเมื่อกี้ใส่เกลือไปเยอะผม ตักหนูมา ลองดูนะครับอะไรไม่ได้เคยดูคลิปไอ้พวกดังๆอ่ะนี่ จันตักจันตัก จะเผ็ดบ่เนี่ย
กินเผ็ดเยอะนะ
พริกโหดเลยผม <laughs> วันนี้เลยพริกไม่แดงเลยตักหน่อไม้มา
ไม่เผ็ดหน่อไม้ไม่พอแรงนี่
<laughs> ยกมาเลยยกมาเลย ว้าย รัก ไม่มีความเผ็ดเลยเนี่ยดูแล้วเนี่ย
ดูเถอะหน่อไม้
เค็มๆมิจืดเฉยๆเนี่ยพริกหมดเลยผมวันนี้ <laughs> พริกไม่แดงเลยแกงไม่อร่อยเลยเนี่ยวันนี้เดี๋ยวดู <laughs> เดี๋ยวกินบางๆมากครับผม
หน่อไม้เป็นใบใหญ่
ใส่ใบยาก็จะร้อนๆหน่อยนะครับ แห้งแกรก อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะผม <laughs> ทางใส่เลย <laughs> ไม่มีรสชาติเหลือแล้วเนี่ยปรุงเค็มก็ อันนี้อย่างเดียว ดักหนูทำเอาเข้าหาเองกินเองเนี่ยผม
ขึ้นหลงน้อย
ฮะ
แต่ว่าถ้าขึ้นหลงน้อย
หมาหนูก็โหลกว่าแล้วสัก จะวิ่งว่ะ <laughs> นี่ รอดแรงนี้ไหมนะแกนะทำหน้าไอก็แค่ก็แค่กว่านะ
ก็ไม่ใช่รักน้ำมันอ่ะไม่เป็นไร
สำลักน้ำสำลักข้าว
คืนไม่ลงไงคืนลงไม่ลงออกคนเดียว
<laughs> โอเค ครับผมนี่ เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ใส่หวาย480เลยเนี่ย ต้องใส่ไหม
ใส่จังหน่อยก็หรอ
เอาดิเอาดิโอเคใส่ หวาย480นะหน่อยเดียวพอโอ้โหมันจะเปลืองหลาย โบรเข้าไป <laughs> หวาย480หมัก หวาย480หมักมานานแล้วเนี่ย ลิ้นเริ่มรัวแล้วผ่าน โอเคครับผมเดี๋ยว พอควาคุกเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะผม ครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยว ใส่ใบยี่หร่าให้จานสักเด็ด นี่ ครัวเรามันตั้งง่ายๆนะผม
ตั้งในสวน
ตั้งในสวน ทางบ้าน รูดไปเลยปุ๊บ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 ใส่คุกใช้ได้แล้วนี่
ครับ
จันสักจันสัก
ยอดชาม
เนี่ย เป็นคนตั้งแต่อยู่ยุคนี้นะผมถ่ายยูทูบแรกๆนะตั้งแต่ทาสีทาอะไรขายบ่งนะครับนะ ช่วงนี้พานไม่ได้ขายนะครับผมโดนโกงมาเยอะครับผม ใจแรกใจไม่ได้นะครับผม ส่งของไปไม่ได้เงินมานี่มันก็ลำบากนะครับผม เดี๋ยวอาจารย์ศักดิ์เนี่ย เดี๋ยวหาผมพูดเล่นเนี่ยสมัยก่อนเนี่ย ศักดิ์แก้วเกิลยังเหลืออยู่อ่ะนี่ของเก่าที่เราเคยทำบ่วงกันนะมายุคลุงลุงรุ่นโลดนะ นี่ครับ โอ้ย ขับกำลังจะสุก วายคุดหล่นแตก